ภาพสุดอบอุ่น มิก-เบนซ์ ยกครอบครัวถ่ายแบบ ฉลองน้องเปรม ครบหนึ่งเดือน เป็นครอบครัวใหญ่อบอุ่นสุดๆ สำหรับคุณพ่อคุณแม่ลูกสาม เบนซ์พรชิตา กับมิคบรมวุฒิ หลังจากที่ทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันมา ก็มีทายาทด้วยกันถึงสามคน น้องปริม วัยสี่ขวบสามเดือน น้องปราง วัยสองขวบ ซึ่งเป็นลูกสาวทั้งสองคน และล่าสุดก็คือน้องเปรมซึ่งบ้านนี้ก็สอนลูกๆดีมาก ให้พี่น้องต้องรักต้องอภัยกันและกัน จนมีภาพโมเมนต์ต่างๆ ให้ได้ชมกันตลอด ล่าสุดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็ครบหนึ่งเดือนพอดีที่น้องเปรมลืมตาดูโลก งานนี้พ่อมิกแม่เบนซ์ก็ยกครอบครัวไปถ่ายแบบครบ ห้า คนครั้งแรก พร้อมกับเปิดภาพน่ารักอัปเดตพัฒนาการให้พี่ๆแฟนคลับได้ทราบว่า วันนี้ผมอายุหนึ่งเดือนแล้วครับ กินเก่งนอนเยอะ ไม่ร้องแต่ไม่ให้วางครับเชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนก็คงจะลุกขึ้นมา วิ่งเล่นเป็นเพื่อนพี่ปริมพี่ปรางแน่ๆเลยค่ะ
อืมสบายไหมลูกวางก็ไม่ได้ด้วยใช่ไหม ต้องอุ้มเอาไว้ใช่ไหม อืม อืม อืมกินนมอิ่มแล้วครับ ดูตัวสิ ตัวเบ้อเริ่มเลยเด็กหนึ่งเดือนนะตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย กินนมคุณแม่แล้วก็หลับหลับเลยนะ ตัวใหญ่แล้วนะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ